แรกในชีวิตเลย ที่ได้นั่ง อี แปดหก นะฮะ ครั้งแรกเลยนะมัวแต่ได้แต่ดูนะฮะ
คันนี้แอร์เย็นไม่ต้องห่วง
ไอ้ยังพอนะ
ใช่
อย่างนี้เรายังเป็น power power หรือ power พี่
อันนี้ power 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 มันจะเบามาก
power นะ เบามาก
อันตราย
อ๋อ เวลาขับเร็วๆมันจะเบาใช่ไหมพี่พี่โจไม่ต้องซัดหนักนะผมกลัว
ใช่
อุ้ย อุ้ยมึงมาว่ะไอ้พอพี่โจกระแทกแบบว่าตอนแรกพี่โจไม่ได้กระแทกพอพี่โจกระแทกคือคิดมึงมาว่ะชื่อมันสนุกว่ะพี่โจ มันกำลังแบบไม่ได้ดูน่ากลัวจนเกินไปอ่ะ
ใช่
แต่มันสนุกอ่ะก็ไม่ไม่ได้แข็งขนาดแบบปัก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 อ่ะ
อันนี้เซ็ตมา
มันมันก็ดีนะ
เซ็ตมาสำหรับไว้ขี่เที่ยว
คือต้องเข้าใจว่ามันอาจจะไม่นุ่มเหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะ
ใช่
แต่ถือว่าไม่แย่นะสำหรับรถขับรถที่ปีขนาดนี้นะฮะ เฮ้ย วิ่งวิ่งดีกว่าพี่โจ มันลึกจังวะ มันลึกอยู่นะ
<laughs>
อันนี้รอบเท่าไหร่พี่กี่พันอะ
รอบ รอบเจ็ดพันห้า
เฮ้ยมันลึกอยู่นะมันมันลื่นแล้วมันลึกอยู่นะไม่ได้อวยนะอันนี้พูดเรื่องจริงนะรถสไตล์อย่างเงี้ยคือรถขับมันคือกดเมื่อไหร่ก็เจอนะ
ใช่
เมื่อกี้แอบมีสลิปนิดๆนะพี่นะ
ใช่ ยางมันเล็กนี้มันเป็นล้อสิบสี่มันก็เลยดียังเป็นยางยี่ห้อดีหน่อยเพราะยางยี่ห้อไม่ดีเนี่ยโอ้โห
อ๋อ ฟรีทิ้งเลย
ฟรีทิ้งเลยม้าไม่ต้องเยอะครับ เอาแค่มันรับไหวพอ มันแรงเลยถ้ามันลงพื้นหมดอ่ะ
ผมว่ารถรถแบบนี้ถ้าเกิดมาเยอะกว่านี้เนี่ย
มันขี่ไม่ได้เคยแล้วตูดออกไปออกมาต้องแต่งทรงกว่าจะนี่
ใช่ น่ากลัวด้วยเนาะพี่โจนะ
โอ้โหพร้อมจะเข้ากำแพง
<laughs>